สวัสดีค่ะ วันนี้ MameawJa นะคะ พามาทำแกงหน่อไม้ ตั้งใจจะทำเป็นเหมือนแกงเปรอะแกงใส่ใบย่านางนะคะ แต่ว่าดันลืมซื้อน้ำย่านางมา เดี๋ยวเรามาแกงใส่น้ำปลาร้าธรรมดาดูว่ามันจะกินได้ไหม วัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงนะคะ มีหน่อไม้ อันนี้เป็นหน่อไม้ซอยเนาะ แล้วก็ต้มให้จืดแล้ว เครื่องแกงค่ะ เครื่องแกงก็มีข่า ไม่ใช่ ตะไคร้ พริก หอม กระเทียม หมูสามชั้นค่ะ ใบแมงลัก พริกแดง หอม เครื่องปรุงรสก็มีแค่2อย่างคือน้ำปลาร้ากับผงปรุงรส เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะว่าวันนี้จะออกมาเป็นยังไง ไปทำกันเลยค่ะ
ตั้งหม้อใส่หมูสามชั้นและเติมน้ำเปล่าเล็กน้อย พอเดือดคนให้หมูรัดตัวเล็กน้อย เติมเครื่องแกงลงไปผัดให้สุกหอม เมื่อเครื่องแกงสุกหอมแล้วให้เติมน้ำเปล่าลงไปจนท่วมหมู รอจนน้ำเดือดอีกครั้ง เมื่อน้ำแกงเดือดอีกครั้ง ให้เติมเครื่องปรุงรสลงไป ชิมรสตามใจชอบ สำหรับเราจะออกเค็มๆนัวๆของน้ำปลาร้าได้รสชาติตามที่ต้องการ ใส่หน่อไม้ลงไปรอจนน้ำแกงเดือดอีกครั้ง เติมพริกสดต้นหอมใบแมงลักลงไป รอจนผักสุกเป็นอันเสร็จเรียบร้อย แกงหน่อไม้สดแบบลืมใบย่านาง ใส่หมูสามชั้นตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว หอมน้ำปลาร้าและใบแมงลักมากๆเลยค่ะ อร่อยนัวจนยกนิ้วเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอยู่ที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ